ลัทธิพิธีกรรมต่างๆจึงคลุกคละปะปนกันเล่นเอาผู้ปฏิบัติหยิบผิดหยิบถูกไปตามๆกันในเรื่องวัตถุเครื่องบูชานี้ก็เหมือนกันคือปนเปจนแยกไม่ออกเลยชาวพุทธแท้ๆที่ชอบเผื่อเหนียวเลยทำเสียหมดทุกอย่าง EP ที่แล้วตอบคำถามในเรื่องของความงมงายไปแล้วนะครับอันนี้เราจะมาขึ้นกันต่อเรื่องของเครื่องสักการะ นะเครื่องสักการะวัตถุที่ใช้บูชาพระเรียกว่าเครื่องสักการะข้าพเจ้านึกไม่ออกว่าบาลีที่ระบุรายชื่อไว้ในลักษณะการเป็นบัญชีผนวกมีอยู่หรือไม่ นะคือภาคผนวกอะว่าอะไรเป็นเครื่องสักการะบ้างนะมีอยู่หรือไม่มีอยู่ที่ไหนเวลานี้เข้าใจว่าน่าจะไม่มีไม่เหมือนรายชื่อของอย่างอื่นเช่นวัตถุสำหรับบริจาคทาน10อย่างท่านบอกชื่อไว้ครบถ้วนวัตถุสำหรับใช้บูชาหาได้ระบุชื่อและจำนวนไว้ไม่ตามเรื่องต่างๆในทางศาสนาเมื่อพรรณนาถึงเรื่องคนไปวัดเช่นไปฟังเทศน์ที่สำนักของพระพุทธเจ้าเป็นต้นท่านใช้คำว่าทูปะทีปะปุพพมาลาทีนิคเหตวาสังคสะสันติกังคัจฉตินะ คำบาลีอย่างนี้มีอยู่ดื่นแปลว่าผู้นั้นได้ถือเอาเครื่องสักการะมีธูปเทียนดอกไม้พวงมาลัยเป็นต้นไปยังสำนักสงฆ์ของบูชา <laughs> ที่ระบุไว้ในบาลีนี้เป็นหลักก็มีธูปเทียนและดอกไม้รวม3อย่างซึ่งตรงกับที่ชาวพุทธนิยมปฏิบัติอยู่แล้ว ลองสังเกตย้อนหลังคืนไปอีกท้องเรื่องบางตอนเล่าถึงพิธีกรรมของชาวชมพูทวีปในยุคก่อนปรากฏว่ามีการบูชาด้วยธงแผ่นผ้าบูชาด้วยธงนะต้นกล้วยและหม้อน้ำก็มีบางพวกบูชาด้วยอาหารเช่นพวกพราหมณ์ที่บูชายัญใช้อาหารซึ่งแบ่งออกเป็น3ชั้นถ้าบูชาภูตผีปีศาจเขาบูชาด้วยของสดคาว เนื้อสดสดเลือดสดสดเทพเจ้าที่ดุร้ายมากๆถึงกับเอาสัตว์เข้าไปตัดคอให้เลือดพุ่งจู๊ดต่อหน้าเทวรูปเลยถ้าบูชาเทวดาชั้นดีอาหารที่บูชาก็ประณีตเข้าเป็นอาหารสุกถ้าบูชาพระพรหมซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุดก็บูชาด้วยอาหารที่ปรุงตามตำรับไสยนะ ไสยนะก็คือ โหอธิบายยาวเอาเป็นว่ามันเป็น เหมือนอาหารชั้นสูงอ่ะ ไม่มีเลือดเนื้อของสัตว์ปนอยู่เลยนี่พื้นเพเดิมของชาวชมพูทวีปก่อนพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ขันการเวลาล่วงเลยมานานประกอบกับศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์เกิดขึ้นในถิ่นเดียวกันในชุมนุมชนชาติเดียวกันและเจริญคู่ขี้กันมาศาสนาพุทธแพร่ไปถึงไหนศาสนาพราหมณ์ก็แพร่ไปถึงนั่น ลัทธิพิธีกรรมต่างๆจึงคลุกคละปะปนกันเล่นเอาผู้ปฏิบัติหยิบผิดหยิบถูกไปตามๆกันในเรื่องวัตถุเครื่องบูชานี้ก็เหมือนกันคือปนเปจนแยกไม่ออกเลย ชาวพุทธแท้ๆที่ชอบเผื่อเหนียวเลยทำเสียหมดทุกอย่างนะใครเป็นบ้างครับชาวพุทธเผื่อเหนียว ดอกไม้ธูปเทียนก็บูชาอาหารการกินก็บูชาพลาดท่ายังแถมมีของสดของคาวหมากพลูบุหรี่อีกด้วยนอกจากนี้แล้วยังมีผู้ถือขลังไปทำแปลกๆก็เยอะ เข้าใจว่าพระพุทธรูปบางองค์ชอบฉันไข่ต้มบางองค์ชอบฉันกล้วยหอมบางองค์ชอบฉันนมสดบางองค์ชอบฉันปลา ฮะบางองค์ชอบฉันปลาหมอย่างไฟ <laughs> บางองค์ชอบฉันข้าวเหนียวกับน้ำอ้อย ข้าวเหนียวกับน้ำอ้อยเนี่ยนะ แล้วก็จัดบูชาตามที่ตนเชื่อเครื่องบูชาเลยสับสนปนกันไม่เป็นรูปบางองค์ก็มีคนเอาแว่นดำไปสวมให้ด้วยนะฮะ แต่จะอย่างไรก็ตามเครื่องบูชาในพระพุทธศาสนาที่เป็นหลักแท้ๆก็มีอยู่3อย่างเท่านั้นอย่างที่บอกไปแล้วคือดอกไม้ธูปและก็เทียน ตามบาลีเลย ของเหล่านี้เดิมทีก็ไม่มีกำหนดตายตัวว่าต้องมีสิ่งละเท่านั้นเท่านี้การกำหนดจำนวนธูปเทียน เป็นความนิยมเกิดขึ้นภายหลังเข้าใจว่าครูบาอาจารย์ท่านจะแฝงความหมายเตือนใจลงในสิ่งเหล่านั้นและมุ่งความสวยงามให้หยุดใจและจูงใจของผู้ได้พบเห็นมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในระยะหลังนี้ดูเหมือนจะมีท่านผู้รู้บางท่านอธิบายเป็นเชิงแนะอีกว่าเมื่อบูชาพระให้ตั้งเจตนาว่าธูป3ดอกบูชาพระพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันและอนาคต บูชาพระพุทธเจ้าทั้งในอดีตในปัจจุบันและในอนาคต เทียน2เล่มบูชาพระธรรมพระวินัย ดอกไม้ให้อุทิศบูชาพระสงฆ์ จะเป็นท่านผู้ใดอธิบายที่ไหนข้าพเจ้าไม่ทราบแต่มีผู้จดหมายมาถามว่าควรจะถือปฏิบัติเช่นนั้นหรือไม่เพราะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเครื่องสักการะบูชาทุกอย่างเราอุทิศบูชาพระรัตนตรัยคือบูชารวมกันเลยไม่ต้องปันส่วนให้ท่าน คำอธิบายดังกล่าวนี้ก็เข้าใจว่าจะเป็นมติของเกจิอาจารย์และคงจะเป็นอาจารย์รุ่นใหม่นี่เองเพราะไม่เคยได้ยินหรือได้พบในตำรับตำรามาก่อนเลย ข้าพเจ้าอยากจะสรุปว่าการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนนั้นความมุ่งหมายก็คือบูชาด้วยรูปกลิ่นและแสงสว่างอันเหมาะที่จะโน้มน้าวให้ใจเกิดประสาทศรัทธา ให้ใจของผู้ที่บูชาเนี่ยเกิดประสาทศรัทธา นะครับ เขาเขียนว่าอันเหมาะที่จะโน้มน้าวใจให้เกิดประสาทศรัทธาของผู้ทำพิธีเอง อันนี้ผมแปลซ้อนแปลเนาะหาใช่พระท่านเรียกร้องให้ทำแต่อย่างใดไม่พระท่านเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้เรียกร้องให้ทำอย่างนี้นะเราเป็นผู้ทำเองและเราเป็นผู้รับผลเองต้องเข้าใจอย่างนี้ส่วนการที่ใครจะประดิษฐ์เครื่องสักการะให้วิจิตรพิสดารเท่าไรแล้วแต่ศิลปะและวัฒนธรรมของศาสนิกในถิ่นนั้นอย่างเช่นเทียนจะฟั่นเป็นเล่มหรือจะทำเป็นโคมตั้งโคมแขวนก็ได้ทั้งนั้นประการสำคัญต้องการแสงสว่างและได้เชื้อที่เหมาะสมธูปที่เราบูชาก็มุ่งบูชาด้วยกลิ่นหอมเท่านั้นในเมืองไทยเราทำ เป็นเล่มธูปนะในเมืองไทยเราทำรูปทำธูปเป็นเล่มๆนะเป็นแท่งๆเป็นแบบก้านๆเงี้ย จุดที่3ดอก5ดอกแต่ข้าพเจ้าเห็นในเมืองญี่ปุ่นที่วัดพุทธเขาใช้ผงหอมหรือกำยานโรยลงบนถ่านไฟก็ได้กลิ่นหอมบูชาเหมือนกันเป็นอันถูกต้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นขอท่านพุทธศาสนิกได้พิจารณาปฏิบัติโดยสถานอันควรการทำอะไรเคร่งครัดเป็นการดีแต่การถืออะไรจนคลั่งไคล้หลงไหลมันจะเสียผลโอ้โห ชอบจังนะครับก็ EP นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าคงจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ